นมัสการครับอาจารย์ครับ
สาธุสาธ
นมัสการค่ะ
ส่งเว้าบ่ดังปานใดมื้อท้องเสียมื้อเช้า
ุ บ่ห่วย
เพราะ
เว้าดัง
กินยา
อืม
กินยา ดีท็อก
กินยาดีท็อก
กินยาดีท็อกมื้อนี้ กินยาดีท็อกลำไส้
<laughs> ใครอยู่ขับรถมาได้อยู่
ครับ
ใครอยู่ขับรถมาหอดพี่อยู่
จังว่าคือได้ยินว่าอาจารย์ฝันบ่คือจังได
ฝันอยู่
ฝันแล้วบ่
ฝันกับฝัน
ตั้งแต่เที่ยวก่อนฝัน85เนาะฝันกรุงทอง85เนาะ
แม่น
ฝันไอ้ ว่าถ้าพ่อที่เพิ่นบ่ยังอยู่นำแล้วนี่คือเพิ่นมาขอสูบยากรุงทอง 85แล้วก็ในซองกรุงทองนี่มันก็สิมี85กับ90
แม่น แม่น แม่น85กับ90
บัดนี้มีความเปลี่ยนแปลงจังไดบ่ในส่วนตัวเลขของอาจารย์
บ่ได้
เปลี่ยนแปลงบ่
บ่ได้เปลี่ยนแปลงหยังดิ
เนี่ยคือว่าฝันสองคืนมานี่ฝันไว้ลักษณะใดซั่น
ฝันคืนที่แรกกันฝันว่าปู่ฤาษีเพิ่นเคาะประตูกุฏ
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีนี่
โอ้ปู่ฤาษีทางหน้านี่เนาะ
ก็จังว่าจังไดจังลุกได้ซั่นดอกบอกกับเพิ่นจังไดจังลุกได้ว่านั่งอยู่นี่500ปีแล้วว่า
อืม โอ
โอ้ย้พอลุกได้ไปได้เพิ่นนี่เพิ่นว่า ไป ลุกมาปะพอจะพาไปเบิ่งของดีว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยย่างออกก่อนมันไปทางหลังโบสถ์
อืม
มันไปทางหลังโบสถ์บัดนี้ไปโอ้ยแต่พระพุทธรูปทองคำเหลี่ยมนุ่มๆอยู่ พระพุทธรูปเงินพระพุทธรูปทองคำ
หลังโบสถ์นี่
หลังโบสถ์เฮา
โอ้หลังโบสถ์เก่าหรือโบสถ์นี่
อันเสียงไปทางนั้น
ครับ
มื้อเช้าได้พาไม่ออกเลาะเบิ่งอยู่ว่าข้อยเห็นอยู่นี่น่ะขี่รถเลาะเบิ่งอยู่
ครับ
เห็นพระพุทธรูปทองคำมื้อนี่ล่ะมื้อคืนนี่ว่าซั่นดอก มื้อคืนนี่ก็ฝันก็ว่ามื้อคืนฝันว่าได้ไปอุ้มนี่
อุ้มอันเอาพระพุทธรูปนี่
แม่นไปอุ้ม
ห้วยฝันต่อกันวันละครบัน
<laughs>
<laughs> เรียนตอนนึงจบไปแล้วเนาะละครเนาะมื้อรุ่นมาเรียนต่อเด้
แม่น ฝันเห็นของเก่า
แปลกดีอยู่กันนี่เนาะ
ฝันเห็นแต่ของเก่าหลายๆเมื่อคืนนี่
อยู่หลังโบสถ์ล่ะติอาจารย์
อยู่หลังโบสถ์หม้องเก่า
โอ้ครับผม
มื้อคืนนี่ไปเบิ่งว่าซั่น
อืม
มื้อวานนี่มื้อคืนวานนี่ไปเบิ่ง มื้อคืนนี่เป็นไปเอา
ครับ
มื้อว่าสิไปเอามาไว้นั่นล่ะว่าซั่น
ได้บ่นี่ในฝัน
ได้อยู่
ได้อุ้มมาอยู่
ได้อุ้มมาอยู่
หมายถึงพระพุทธรูปนี่บ่พระพุทธรูปทองคำบ่อาจารย์
แม่น แม่น
โอ
พระพุทธเอาพระพุทธรูปทองคำกับพระพุทธรูปเงิน
้
มาน่ะฝันเมื่อคืนนี่
โอ้คันเป็นลักษณะนี้เฮาสิตีเป็นเลขบ่บัดนี้อาจารย์
ก็แล้วแต่ แอดมินเนาะแล้ว
เฮาสิตีเป็นเลขบ่
ก็ว่าไม่เลขอยู่แล้วคันไปคันว่าได้อะคันว่าได้
โอ้ ส่วนตัวอาจารย์บ่ตีเป็นเลข
บ่ตีเป็นเลขแล้วแต่สิตีเอา
อืม แต่ตอนนี้มีเลขทั้งเบิดทั้งมวลมีอยู่จักตัวแล้วอาจารย์เลขเฮา เท่าที่
มีสองตัวเท่านั้นเนี่ย
มีสองตัว
เลขฝันมีสองตัว
มี 85กับ90เท่านั้น
แม่น
อาจารย์มั่นใจอันไหนระหว่างเลขแมวจับกับไอ้เลขนิมิตฝันนี่
มันใจตัวฝันเพราะว่าเลขแมวจับบ่ทันได้มีตัวใกล้เคียงมากนะ
โอ้ยังบ่มีตัวใกล้เคียงมาแต่ว่างวดเบิ่งนั้นก็ เข้าบนแมวจับดิ
แม่นบนแมวจับ
เนาะ เข้าล่างนิมิตดิ
เขาล่างนิมิต
เข้าล่างเลขฝันเข้าบนแมวจับเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ไปสวดมนต์แหม เป็นตัวเลขงามงามบ่เคยเห็นจักเที่ยเทียนย่อยลงเป็นตัวลงโค้งลงโค้งเลยแหม
โอ้ หมายถึงว่าไปสวด
6กับ0 9
ไปสวดมนต์อยู่ไสอาจารย์
ฮะ
ไปสวดมนต์อยู่ไส
ไปสวดเงี้ยคนตายแล้ว
โอ้เฮียนคนตายสวดมาติกา บ่
ไปสวดมนต์เผาแล้ว
มงคลบ่
เฮ็ดเทียนนี่เป็นโล่งโค้งโล่งโค้งโอ้งาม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  เป็นตัวเลขงามเขาเจ้าหุ่มถ่ายรูปว่าท่าน
โอ้เป็นตัวใดล่ะบัดนี้อาจารย์
เป็น0เป็น6
เป็น06ห่วยมันสิบ่ไปทางอื่นบ่เหรอ06กับ09อันเดียวกันเด้อ
แม่น ผู้เบิ่งเด้งก็เป็น06
ได้เก็บภาพมาบ่อาจารย์ได้ถ่ายภาพมาบ่
บ่มีแต่เทียนงานได้ถ่ายผมบ่ได้ถ่าย
โอ้ยคันว่ามันถ่ายมาส่งให้แหน่ซั่นดอก
บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปเพราะว่ามันรบกวนนะ
เห็นเป็นชัดเจนเลยเป็นตัวเก้าอย่างสวยงาม
โอ้ยชัดเจนเลยยายก็เห็นซุ่มโยมแม่โยมหยังก็เห็น
เป็นสองตัวบ่อาจารย์สองตัวเท่านั้น
สองตัวเท่านั้น
ครับผม
ยกได้ยกเทียนออกหนีบ่นี่เดี๋ยวนี้คันบ่แม่นนั่นว่าสวดมนต์ให้มอดเทียนไว้หยังวะ
บ่
คันมอดเทียนไว้ก็สิเป็นให้โพด
โอ้โดยทั่วไปเวลาเฮาไป อีหยังเขาเจ้าว่าไปสวด
เจริญพระพุทธมนต์
เจริญพระพุทธมนต์เขาเจ้าก็สิวางเทียนใส่ปากขันไว้เนาะ วางเทียนใส่ปากขันไว้จนว่าสิสวดแล้วพุ่นล่ะให้จนเทียนเบิด
แม่นแม่นแม่นคือมื้อวาง มาตะบันแดงพี่น้องทางไกลเพิ่นมาถ่า รถสองคัน
ครับ
เอามาถ่าหยังเหรอท่านเอาธูปมาให้อาจารย์จูดไว้ท่าน
โอ้ตั้งใจเดินทางมาเอาธูปมาให้อาจารย์จุดซื่อๆ
มาสองคันรถไว้เต็มอยู่นี่ในนี่
อืม เอ้าพระเจ้าจุดได้ตัวใดล่ะอาจารย์
ก็ เอาลูกปู่ฤาษีมาแล้วก็ขอนำปู่ฤาษียายมันไปไกลกันให้มันอยู่ใกล้กันเด้อปู่เพิ่นจังบ่เสียเงินหลายพี่น้องเขาจังบ่เสียเงินหลายซุมมาซั่น
หมายถึงอาจารย์อธิษฐานจิตน่ะ
แม่นบอกกับปู่นี่ล่ะ
ครับผม
พี่น้องเขาอยู่ทางไกลว่าเขาเจ้าเสียบัดหยังนี่เดี๋ยวนี้
ครับ
เห็นหัวกลมๆแล้วเสียบักใหญ่เลยบาดนี่
ครับผม
นี่อยู่ในนี่ล่ะเป็น58หยัง มึงรู้มันจังไดมันคือกันได้แต่บาด
โอ้โอ้นี่บ่เลย
ซ้ำบ่กันซ้ำบ่ของเงินล้านสุรัตน์ราคาของล้านสุรัตน์กับ อันเลขฝันเดียวเนี่ยมันเข้ามาหากันสองอย่างนี่นี่
โอ้เปลี่ยนสั้นเดี๋ยวแพนกล้องให้ FC เบิ่งจักหน่อย
นั่นเดียว
โอ้เพิ่นมาจุดแต่เหิงล่ะอาจารย์นี่
จุดมัน ก้อนสันเพลก่อนสันเพลนั่นก็ไปสันเพล แต่ว่ามันบ่ได้เบิด
มันมาตรงเลขนิมิตตัวนี้8558ตัวนี้
ก็จังหวะ
85ตัวนี้
แม่นอยู่จังหวะ
เขาเจ้ามาแต่ไสล่ะมาแต่ไกลบ่อาจารย์
มาแต่ทางหุ่นล่ะ
จงใจสิเอาธูปมาให้จุดซื่อๆนี่
แม่นเขาเจ้ามาเล่นนำมายามนำแต่ว่าเขาเจ้าบ่หมานดอกงวดนึงหั่น
ครับผม โอ้ครับผม
เขาเจ้าตั้งใจมา
โอ้
มาหลายเลยสองคันรถพุ่น
ครับผม อ้าว
ดูได้เบิ่งแน่มันทำนั่น
คันเป็นจังบุญ เนาะคันเป็นจังบุญสิได้เฮ็ดได้สร้างก็ให้ออกมามึงดู5885อาจารย์นี่เนาะ
แม่น ว่า คันเป็นจังไดก็อย่าให้กันไกลกันเด้อปู่ให้อยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
ใกล้เคียงกันมันเสียเงินหลายกันไปคนละหม่อง
โอ้ยบ่ว่าแล้วเนาะแฮงใหญ่เท่าใดแฮงเสียเงินหลาย
ก็จะหัวว่าซั่น
ครับ
โอ้จังมันบอกปิ่นเนาะติ นั่นล่ะ โอ้
สองคืนสองมื้อผ่านมาที่เนาะที่ตั้งแต่อาจารย์ฝัน
แม่น
กรุงท่อง85เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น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 แต่ว่าเมื่อคืนบ่ได้เสียงบ่ได้เลขบ่ได้เสียงหยังแน่นอนได้นอนหลับฝันผมคือ
เอ้า แล้วคืนก่อนเด้บัดนี้ได้เสียงบ่เนี่ยอาจารย์
ขึ้นก่อนได้เสียงที่ไปเบิ่ง
โอ้คืนก่อนได้เสียง โอ้นี่ๆๆหันมาอีกจังหวัดบัดนี้ คืนก่อนได้เสียงเลข
ขึ้นก่อนน่ะขึ้นก่อนน่ะเสียงเลข เสียงน่ะ
ก่ อนสิฝันว่าอันนั้นน่ะบ่อาจารย์
เสียงเลขฝันว่าฤาษีพาไปเบิ่งนั่น ของโบราณของเก่าของแก่พระพุทธรูปเงินพระพุทธรูปทองอะนะ
โอ้เสียงตัวใดบัดนี้อาจารย์
เสียง 85กับ90น่ะ
โอ้เสียง85กับ90ก็เลยฝันว่าได้พระพุทธรูปทองคำ
แม่น
หมายถึงว่าปู่ฤาษีพาไปเอา
แม่น แม่น
ห่วย
มื้อคืนนี่ไปเองเลยมื้อคืนมันบ่ได้ชวนเลย
บ่ ไปมื้อแรกบ่ได้มื้อแรกไปเบิ่ง
มื้อแรกกันมื้อแรกบ่กล้าเอา
โอ้
อันไปย่อเบิ่งล่ะ มื้อคืนไปย่อเบิ่งสององค์อุ้มมา อุ้มมาเลย
ครับ
อุ้มจุ่มมาสององค์อย่างนี้สององค์พอดีนักไหม
บ่
โอ้ยังว่า
เอาให้มันออกทั้ง85ทั้ง90โลด คันบ่ตีเป็นแนวอื่น คันอาจารย์บ่ตีเป็นแนวอื่น
บ่ตีเองอยู่
เพราะว่าเฮาเสียงฝันเฮาเสียงเลขนั่นนี่เนาะ เสียง 85กับ90เนาะ
แม่น แม่นนะ
เลขน้ำตาเทียนก็มาตรงกันกับเลขอาจารย์ตัวนี้
มันก็บังเอิญสามอย่างอยู่ดิ
แม่น
บังเอิญสามอย่างอยู่เนาะบังเอิญ FC เอาธูปมาให้จุดก็เป็น85คือกัน
แม่น
มาตรงกับเลขนิมิต85กับ90
ต้องว่าห้วย ไปสวดมนต์ก็เป็นคือกันอ้าวบาดเนี่ยว่า
บ่แม่นแล้วบ่เนาะบาดนี้ติ
ตัวงามครับจนนี้ยกเทียนออกกันนี่เดี๋ยวนี้
โอ้
ว่าเป็นตัวงามหลายยกเทียนออก
โอ้ให้ได้เฮ็ดได้สร้าง
เป็นตัวลงโค้งลงโค้งเลย
FC เพิ่นว่าสิมาเปลี่ยน โถเป็นโถชักโครกว่าติบ่
แม่น
เพิ่นโทรมาบ่
เพิ่นโทรมา
เห็นซะเห็นไอ้ส้วมเป็นส้วมรุ่นเก่าก็เลยอยากมาเปลี่ยนชักโครกให้อาจารย์วัดดงนะเพิ่นเอา
ย่านนั้น หามีผู้เฒ่าเขา
เอา เอาดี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 
อนุโมทนาสาธุนำซั่นล่ะ
ขอบบุญขอบพูดน้ำอันเยรัตวัสดุก่อสร้างเนาะ โอ้เพิ่นก็ถวายของมาหลายอยู่มื้อนี้ก็เขาไปเอา
<laughs>
แนวมาเฮ็ด เสียให้สร้างแก่นเพิ่นทาสีให้
ครับผมเพิ่นได้โชคได้ชัยนำบ่อาจารย์
แม่นเพิ่นได้โชคได้ใส่นำ
อ้าว คาดการณ์ว่าเบิ่งดูบัดนี้มีตัวเลขอีหยังแหน่ทั้งเบิดบัดนี้สิได้สรุปเนาะ
ตัวเลขก็คล้ายๆกัน
เลขนิมิตอันบ่หลายเด้อเลขนิมิตมีสองตัว
เอาปูฝากหน่อยเด้อปูเด้อบัดนี้ ฝากหน่อยปู
<laughs>
สิให้ FC เบิ่งบัดนี้
อืม
เลขตัวเดียวกันเนาะ
เว้าสู่ FC ฟังซังก่อนบัดนี้ เอาบัดนี้ก็สิ สรุปแล้วเด้ครับบัดนี้ท้ายคลิปแล้วเด้ฝันอาจารย์เพิ่นก็ฝันดีสองคืนแล้ว
อืม
ฝันว่าได้อุ้มพระพุทธรูปคืนที่สองได้อุ้มพระพุทธรูปอุ้มสองมือเลยลูกอุ้มสององค์วันต่อไป
อืม
องค์หนึ่งข้างขวาอุ้มองค์หนึ่งข้างซ้ายอุ้มองค์หนึ่งหอบมาเลยพระพุทธรูปทองคำเป็นปางนี่ยังอาจารย์ที่อุ้มมาน่ะ
อืม ก็บ่เป็นปางสมาธิกับปางประทานพรบ่
โอ้เป็นปางสมาธิครับปางประทานพรอันนี้ FC สิเห็น
แม่น
พินิจพิจารณาว่าเป็นจังไดหรือสิตีเป็นเลขอยู่บ่หรือบ่ตีเป็นเลขหรือสิว่าเลขเข้าแล้วหรือจังไดก็พินิจพิจารณาเบิ่งนะครับอันนี้แอดก็มาตามให้แล้วอย่าไปไกลอาจารย์ดงนาเพลินเด้อว่าซั่น อย่าฟ้าวไปไกลแล้วเด้อว่าซั่น เจ้าอย่าบ่ต้องไปทายทั้งอื่นดอกเจ้าอยู่หั่นล่ะคือเอ้าข่อยคนบ้านนี่เนาะว่าซั่นดอก
เออ
ข่อยคนบ้านท่อนนาเพลินนะครับเนาะว่าซั่นดอกหมายถึงว่าเมีย
อืม
บ้านท่อนนาเพลินข่อยเคยบ้านนี่เนาะว่าซั่นดอก
อืม
ข่อยก็สิมาทายอยู่บ่เซาหรอกว่าซั่น
อืม
มาซุมื้อเด้มีมื้อวานนี่ตัวบ่ได้มาหรือมีผู้มาอยู่
ของมาด้วย
อาจารย์
ห้องนี่มาบ้านนี่
บ่โอ้คว้างนี่บอกให้มากางเต็นท์อยู่วัดพี่โรด
<laughs> เออ
ให้ฟ้องมา
นุ่งขาวปฏิบัติธรรมอยู่พี่โรด
เออ
ยามนั้นค่อยทายไง
ตื่นขึ้นมาถามรถฝันบ่ดิ
ตื่นขึ้นมาได้ถามโลด
เออก็มีก็เจ้าอัน โทรมาอยู่เมื่อคืนนี่
ครับ
นอนเถินฝันเถิน
<laughs>
<laughs> โอ้ยก็สิว่าอยู่ซื่อเดียวว่ะนอนเถินฝันเถินนอนไปเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าเอาคันนอนก็สิได้รับโทรศัพท์เจ้าบอกว่าซั่นดอก
<laughs> เอาก็สิสรุปตัวเลขทีมท้ายไว้นะครับมื้อนี้ก็ผ่านมาหลังจากปล่อยต่องวดได้มา3มื้อแล้ว อาจารย์ ทางวัดดงนาเพลิน พระอาจารย์เพิ่นกับฝัน2คืนติดมาแล้วหลังจากคืนแรกฝันว่าได้กุ้งทอง85มาแล้ว บ่แม่นได้กุ้งทอง85ฝันว่า พอ เพิ่นที่เพิ่นบ่มีชีวิตอยู่แล้วนี่เพิ่นมาขอสูบยากุ้งทอง85นำว่าซั่นอาจารย์ก็เลยมั่นใจว่าเพิ่นมาให้เลขแล้วล่ะแม่นแล้วว่าซั่น ในซ่องกับมี85กับ90แต่ว่าบัดนี้อาจารย์ก็ว่าฝัน2คืนโดยการเสี่ยงเลข85กับ90นี่แหละก็มาฝันว่าได้พระพุทธรูปดังกล่าวนี่แหละครับ ได้พระพุทธรูปว่าปู่ฤาษีพาย่างไปเบิ่งสมบัติพระสถานเก่าแก่ตั้งแต่สมัยยุคใดพุ่นละเพิ่นบอกว่าอยู่จัก100 ปีก็อาจารย์
500 ปี
โอ้เพิ่นมาอยู่นี่500 ปีแล้วเพิ่นวางซั่น ปู่ฤาษีมาอยู่500ปีแล้วก็เลยพาไป อาจารย์นี่ไปเอาพระพุทธรูปทองคำคืนแรกบ่ได้มาครับพ่อพี่น้องคืนสองค่อยได้มา คืนสองอุ้มข้างละองค์วันต่อไป อาจารย์เพิ่นก็เลยสรุปว่าโอ้วันสิแม่นละบ่เลขฝันดีฝันได้นั่นได้นี่น่าสิแม่นแล้วว่าซั่น บาดนี้ความบังเอิญนะครับ บังเอิญก็คือเมื่อวานนี่ อาจารย์ก็ไป เจริญพระพุทธมนต์อยู่บ้านผู้ที่เสียชีวิตนะครับเพิ่นก็เลย ขันน้ำมนต์เจริญพระพุทธมนต์ก็ขึ้นมา90อย่างสวยงามเพิ่นบ่ได้ถ่ายรูปมาอันนี้ฟังแอดเว้าเอาโลด ในส่วน FC เอาธูปมาจุดบาดนี้เดินทางมาตั้งแต่ ไกลนะครับเพื่อที่เอาธูปก้านนี้นี่มาให้อาจารย์จุดให้เลข อยู่ในการธูปก็คือ584แน่ก็มาตรงกับ8558ยาซ่องอีกแล้วครับพ่อพี่น้องครับเนาะ แล้วก็มีเลขน้องแมวโอ้ยเลขแมวคาบ แมวน้อยคาบเลขนะครับมี675แล้วครับ28แต่ว่าซึ่งอาจารย์ก็ยังบอกว่าบ่ฝันเกี่ยวดอกเลข อันนี้นะเลขไอ ในส่วนของแมวคาบนี่แมวคาบตัวเลขนี่ยังบ่มีอหย่างมาเกี่ยวบ่มีเลขทั้งใดมาโยงใยมาหาก็เลยบ่ท่านอยากมั่นใจปานใดว่าซั่น ชอบก็จัดขัดกระพานครับพ่อพี่น้องครับ ทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทาง อาจารย์เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางคาเทียมีโอกาสมีโชคมีชัยได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างทั้งวัดดงนาเพื่อนเพิ่น บ่ว่าสิเป็นห้องน้ำห้องในอิหยังหลายสิ่งหลายอย่างยังบ่แล้วทั่วโลดียังบ่แล้วเสร็จ ฉะนั้นแล้วคาเทียมีโอกาสมีโชคมีชัย ได้สร้างถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนาร่วมกันอ่ะเอาจังสั้นละ สำหรับคลิปนี้ก็ใส่เวลาไปโดนพอสมควรแล้วนะครับพ่อพี่น้องครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
สาธุสาธุ